เมนูสุดท้ายนะครับเราจะทำมองบลังครับผมมีวิปครีมนะฮะเล็กน้อยนะครับจะใส่น้ำตาลลงไปประมาณ30 กรัมนะครับแล้วเอามาตั้งไฟนะครับพอให้น้ำตาลค่อยๆละลายนะครับนอกจากตรงเนื้อครีมของผมเนี่ยจะใช้มันเทศแล้วยังจะมีรสชาติของช็อกโกแลตด้วยครับซึ่งช็อกโกแลตที่เลือกใช้เนี่ยนะฮะเป็นช็อกโกแลต compound ครับเวลาที่เราซื้อเนี่ยต้องดูนะฮะเขาจะมีเขียนคำว่า compound อยู่ตรงนี้เอาละครับเราใช้ทั้งหมดประมาณ60 กรัมนะฮะซึ่งในการที่จะละลายง่ายๆนะครับผมจะสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนิดหนึ่งครับ ครีมของผมตอนนี้นะครับเดือดนะฮะแล้วก็ ร้อนดีแล้วนะครับเรายกออกจากความร้อนครับใส่ช็อกโกแลตลงไปครับ คนให้ช็อกโกแลตละลายครับ เรียบร้อยแล้วนะครับช็อกโกแลตของเราละลายออกมาเนียนทีเดียวนะครับผลมันเทศใส่ในโถผสมนะครับเราคนช็อกโกแลตให้เย็นตัวลงเล็กน้อยนะครับ ใส่ลงไปทีละครึ่งนะครับ แล้วก็ระวังนะฮะเดี๋ยวจะเลอะเสื้อแล้วเปิดเบาๆก่อนครับ พอเข้ากันดีลักษณะหนึ่งแล้วนะครับใส่ที่เหลือลงไปเลยครับ หลังจากที่เข้ากันดีแล้วนะครับ ผมจะตีต่ออีกเล็กน้อยนะฮะประมาณสัก3 นาทีนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวฐานของมองบลังเนี่ยนะครับผมจะใช้ลักษณะเหมือนบิสกิตนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นบิสกิตที่ทำจากข้าวโอ๊ตครับต้องบอกว่าข้าวโอ๊ต มีประโยชน์มากๆคุณพลเองพลก็ทานข้าวโอ๊ตเป็นอาหารเช้านะครับซึ่ง โอ๊ตเนี่ยเขาจะให้กากใยสูงมีวิตามินเกลือแร่มากมายทีเดียวนะครับนอกจากนั้นที่สำคัญก็มีรสชาติอร่อยด้วยเพราะว่าเหมือนเด็กๆนะฮะเขาก็จะชอบทาน โอ๊ตคุกกี้นะครับอันนี้เป็นเหมือนโอ๊ตบิสกิตใช้ตัวนี้เป็นฐานครับเนื้อไม่แน่นเกินไปด้วยฮะเวลาทานแล้วก็จะ กัดเข้าไปแล้ว กรอบแตกในปากเลยทีเดียวครับก่อนที่เราจะใส่ครีมให้เป็นวงๆลงไปเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีอะไรด้านในนิดหนึ่งนะครับวันนี้พลใช้ butter cake แล้วกันนะครับอยากจะทำอะไรที่ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะๆครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็แต่ง butter cake นะฮะให้หัวมนๆนิดนึงนะครับ วาง butter cake ลงไปครับกดลงไปเลยนะครับให้ butter cake กับตัว โอ๊ตบิสกิตของเราเชื่อมกันดีครับ เราก็บีบตัวครีมมันเทศของเรานะครับ ล้อมลงไปทั่วๆ แล้วก็ประดับด้วยผลไม้สวยๆที่คุณชื่นชอบนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับเค้กขนมที่มีส่วนประกอบของมันเทศมองบลังมันเทศครับ